สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเนาะแม่น้อยลูกดกมาให้แล้วค่ะ มารอบเด็กคือเก่าค่ะพี่น้องลูกหลับ ยังก็เป็นมาหาบ่ได้ค่ะ เพราะว่าถ้ามายังบ่แม่นเสียงเพิ่นเสียงผู้บ่าวเพิ่นก็สิมากวนนะคะเนาะเวลาลูกหลับยังก็เว้นค่ะบางมือเพิ่นก็หลับบางมือเพิ่นก็บ่หลับนะคะ ถ้าเพิ่นหลับมันก็ฟ้าวเฮ็ดงานบ้านให้แล้วนะคะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำไว้ให้ลูกกินนะคะเนาะ ก็เลยบ่มีเวลามานั่งเว้าจังซี่นะคะ มื้อนี้มีหยังนะคะมื้อนี้บ่มีหยังนะคะเนาะบ่มีหยังหลายค่ะ แม่น้อยก็ คิดเบื่อๆเซ็งๆนะคะเนาะ <laughs> อยู่บ้านหลายก็เริ่มปวนเริ่มปวง <laughs> ก็เลยอยากจะไปเฮ็ดสีผมค่ะพี่น้อง ขอสามีว่าขอสามี ซื้อ สีผมมาให้นะคะเนาะ บอกว่าขอสีน้ำตาลนะคะ มาเบิ่งค่ะพี่น้องว่าเพิ่นซื้อหยังสีหยังมาให้ ผู้บ่าวซื้อมา มันออกเป็นสีแดงมอคค่านะคะเนาะ เพิ่นว่าบ่ต้องย้านดอกน้อย ผมเธอสีดำมันสิบอกมาสีแดงเนาะเพิ่นว่าซี้นะคะแม่น้อยเคยเฮ็ดสีผมมาโดนละค่ะมา น่าจะได้เป็นปีได้มั้งคะน่าจะได้เป็นปีได้ละค่ะ กะ เลยอยากมาเฮ็ด ก็เลยอยากมาเปลี่ยนสีผมแก้เบื่อแก้เซ็งนะคะเนาะ ไปร้านค้าบ่ได้ค่ะพี่น้อง ถ้าไปร้านค้ากะแพงนะคะเนาะอยู่นี่ก็สิราคาประมาณอยู่ ร้อยเติ้นนะคะเกือบสองร้อยยูโรนะคะเนาะคิดเป็นเงินมาเท่ากับประมาณอยู่ หกพัน เจ็ดพัน บาทค่ะ แพงแห้งค่ะ ยิ่งผมยาวยิ่งแพงค่ะ ผมสั้นก็แพงคือกันค่ะ เพิ่นกะ คิดน้ำน้ำยาที่เพิ่นใส่นะคะเนาะ ที่นี่สามีเพิ่นซื้อมาให้หน่อยแม่น้อยกล่องเดียวค่ะ แม่น้อยบ่แน่ใจว่าจะพอบ่เพราะผมแม่น้อยหน่อย แต่ว่ายาวนะคะเนาะ กะมาลุ้นกันค่ะว่าจะออกมาเป็นสี นี่บ่สีแดง ออกมาเป็นสีแดงสีมะค่าบ่แต่เพิ่นบอกว่าผมแม่น้อยสีดำ อาจจะบ่เป็นสีแดงคือในกล่องนะคะเนาะ กะมาลุ้นกันค่ะ มาเฮ็ดยามมื้อแลงคือเก่าค่ะยามมื้อเว้นก็เว้นก็เฮ็ดบ่ได้ผู้บ่าวกวนนะคะเนาะ เพราะว่าเฮ็ดผมมันก็ใช้เวลาโดนเป็นพิเศษนะคะเนาะแล้วก็ยิ่งไปร้านเพิ่นจังซี่ค่ะ เป็นมื้อๆนะคะสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงนะคะเนาะก็ต้องจองคิวจองนั้นจองนี้นะคะเนาะถึงช่วงโควิดน้ำร้านมันก็ปิดก็ต้องเฮ็ดเองค่ะ มาลุ้นกันค่ะว่าสีจะออกมา ได้งามบ่มาค่ะ มาลุ้นกันค่ะ มีกล่องเดียวค่ะ ก็มาเตรียมอุปกรณ์ แม่น้อยก็มีผ้าคลุม ผ้าคลุมเฮ็ดผมให้ผู้บ่าวนะคะ ผ้าคลุมเฮ็ดผมให้ผู้บ่าวผู้บ่าว ตัดผมให้ผู้บ่าวนะคะ <laughs> เตรียมพร้อมคือร้าน คือร้านเพิ่นเลยปะคะ เตรียมพร้อมคือร้านเพิ่นเลยนะคะเนาะ กะ มี คลิปหนีบสองอันค่ะ หวี <laughs> ถุงมือนำค่ะ กัน กันนะคะเนาะ กันเลอะนะคะ กะ มันเป็นแบบเป็นโฟมนะคะเนาะ แม่น้อยก็บ่รู้กันค่ะ ว่าเฮ็ดจั่งใด ขอเบิ่งข้อมูลกันนะคะ กล่องเพิ่นเพื่อจะให้เจาะรูนะคะ เพื่อจะเอา อันนี้ตั้งนะคะ แล้วก็ เพิ่นว่า อันที่หนึ่งกับอันที่สองผสมใส่กัน อันที่หนึ่งกับอันที่สอง อันที่หนึ่ง อันนี้คืออันที่หนึ่งค่ะ แล้วก็อันที่สองคืออันนี้ค่ะ เอาเทใส่น้ำกันนะคะเนาะ มาค่ะ มาลุยค่ะ เฮ็ดเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง สิเป็นจริงแดงบ้านหูค่ะ แดงจึงคืนค่ะ สกปรกไปหมดเลยค่ะแม่น้อยต้องขึ้นมาเฮ็ดถึงห้องน้ำนะคะเนาะ ถึงเทิงห้องค่ะ กะคอยมาลุ้นกันเทื่อนึงค่ะ ตอนแรกนึกว่าจะอัดวิดีโอไว้นะคะ เปิดตั้งไว้ โอ้ยบอกอยู่ผู้เดียวมอมๆนะคะ เพราะว่าเบิ่งเทื่อนึงเฮ็ดเรียบร้อย บ่ได้อัดวิดีโอค่ะพี่น้อง <laughs> กะทำมาลุ้นกันเท่านั้นค่ะเดี๋ยวมาหน่อยล้างแล้วก็มาเบิ่งว่าสีมันจะออกมาสีได้ถึกใจบ่นะคะ ค่ะพี่น้อง ปล่อยเพิ่นไว้ประมาณสามสิบนาทีค่ะ แต่ว่าผมแม่น้อยก็ยังเบิ่งดำคือเก่าค่ะ อันนี้ก็คือสามสิบนาทีแล้วนะคะ แม่น้อยก็ปล่อยปล่อยไปอีกประมาณสิบห้านาทีคือสี่สิบห้านาทีนะคะเนาะเพราะผมแม่น้อยค่อนข้างที่จะกินสียากค่ะ ในขณะที่แม่น้อยเปิดแวนซีแม่น้อยก็จะเอา น้ำ พรมน้ำนิดๆค่ะให้เพิ่นบ่ให้แห้งนะคะเนาะ ให้ผมบ่ให้แห้งค่ะ เช็ดแบบนี้ค่ะ ถิ่มไว้นะคะ ประมาณสี่สิบห้านาทีค่ะถ้าเกิดผมผู้ใด กินสีเร็วค่ะกับสามสิบนาทีตามที่เพิ่นบอกไว้นะคะเนาะแต่ผมแม่น้อยค่อนข้างที่จะ บ่ค่อยกินสีผมค่ะ ก็เลยจงไว้ยาว อีกนิดนึงค่ะเป็นสี่สิบห้านาทีนะคะเนาะ คอยมาล้างกันเอาค่ะ สี่สิบห้านาทีแล้วค่ะพี่น้อง ตีสามแล้วค่ะ <laughs> ล้างก่อน สภาพ สภาพหัวค่ะ แม่น้อยตอนนี้ ดีตรงที่ว่า น้ำยาย้อมผมอันนี้นะคะเพิ่นสิบ่แสบนะคะเนาะธรรมดาก็กลิ่นบ่ฉุนนำค่ะ ถึงได้ปล่อยได้โดนขนาดนี้ค่ะถ้าเกิดกลิ่นฉุนเมื่อไหร่ก็คือสิเมาแล้วนะคะเมาเมาสีผมนะคะเนาะ เดี๋ยวละค่ะขอล้างหัวก่อนเด้อค่ะเราก็มาลุ้นกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> เมื่อคืนเฮ็ดแล้วก็ไปนอนเลยค่ะง่วงหลายค่ะแล้วมาเบิ่งยามมื้อเช้ากันค่ะ บ่เป็นสีค่ะ แต่แค่นี้เวลาเพิ่นถึงแสงแดดมันก็สิมีเงาน้ำตาล ผมแดงหน่อยนึงค่ะกลายเป็นสีดำ คือเก่าค่ะพี่น้อง เฮ็ดบ่ได้คือเก่าค่ะ <laughs> ก็ต้องเป็นสีดำคือเก่านะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่เข้ามาชมมาติดตามมากดไลค์กดแชร์มาหน่อยคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ